สวัสดีครับ วันนี้ มาให้ดูมะพร้าว พันธุ์หายากนะครับ คือมะพร้าวพันธุ์หายากพันธุ์นี้เขาเรียกมะพร้าวเปลือกหวานแถวบ้านนะเขาเรียกมะพร้าวเปลือกหวาน คือมันต่างกันตรงไหนมะพร้าวเปลือกหวานกับมะพร้าวธรรมดา มะพร้าวธรรมดาเนี่ยครับเปลือกมันจะแข็งเนี่ย แต่มะพร้าวเปลือกหวาน เปลือกมันจะนิ่มเนี่ย นิ่มเลยเนี่ย นิ่มมากอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย ลูกนี้เหมือนกัน นี่เปลือกมันจะนิ่ม ทุกลูกเลย นี่ เปลือกมันนิ่ม ลูกอ่อนๆอ่ะเอามาแกงกินได้เลยลูกอ่อนเปลือกมันจะหวานไม่ฝาด แล้วก็กะลาก็ ไม่ฝาด เปลือกมันหวาน นี่ มีอยู่หลายต้นเลยครับ พอดีเพิ่งร่วง ร่วงจากต้นนานแล้วตั้งตั้งไว้มันงอกเต็มแล้วนะครับ เนี่ยเปลือกจะหวาน เดี๋ยวจะหาลูกมะพร้าวธรรมดาให้ดูว่า เปลือกมันจะแข็งยังไง เนี่ยเปลือก เปลือกจะนิ่มอย่างเงี้ย นิ่มเลย เดี๋ยวให้ดูมะพร้าวธรรมดาก่อน แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ มะพร้าวธรรมดาเนี่ยเปลือกมันจะแข็ง เอามือจับก็ไม่ แข็งมาก เนี่ย แต่มะพร้าวเปลือกหวานเปลือกมันจะไม่แข็งมันนิ่ม ลูกอ่อนนะกินได้ มีต้นกำลังงอกแล้วก็ ต้นสูงอันเนี้ยสูงแล้วไปปลูกได้แล้วต้นสูง นี่เปลือกมันนิ่ม แกะเปลือกได้ ดูใย ใยมันจะเป็นสีเนี้ย สีขาวๆเนี่ย แต่พอธรรมดาเปลือกมันแข็ง แข็งโป๊ะเลย อันนี้นิ่มเลย